เหมือนเมื่อกี้แต่ยังไม่ต้องดึงจริงนะเอามือเหมือนพร้อมบิน
อ๋อ
บินเลยเหมือน
Dry run dry run
สอดเข้าไปในนี้เหมือนบินจริงๆเหมือนบินจริงๆ
เอามันวิ่งจริงนะ
dry run นะยังไม่ต้องทำอะไร เปิด reserve จับ ดึงดู โยน เยี่ยมมาก พร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคนะครับ เปิด reserve จับดึง
จริงป่ะ
ดูดึงดึง โยนโยนได้โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ดึงจริงดึง
ต่อไปนี้ดึงจริงนะ
โอ้โหเริ่มเวียนแล้วเนี่ย
เปิด reserve
โอ้ยโอ้ยเกือบล็อกน้ำ
โอเค รู้สึกไงบ้าง
โอ้โหมันควบคุมยากใช่ใช่ใช่ G-force แบบแขนเขินยังหนักเลย
หนักไหม
หนัก
เห็นป่ะ
เดี๋ยว
ตั้งสติก่อน
โอเค